ก็วันนี้ได้มาที่งาน The Journey of Joy นะคะ Winter Wonderland ที่ M Quartier ค่ะ ก็ได้มาร้องเพลงกับพี่ตู่ภพธรด้วยก็เป็นครั้งแรกหลังจากแบบปีหนึ่งที่ Like I'm Gonna Lose You มาแล้วแบบได้มาร้องเพลงกับพี่ตู่อีกครั้งก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแบบอีเวนต์รอบแรกในแบบนานมากๆค่ะ
ได้โชว์กับพี่ตู่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
กับพี่ตู่เป็นยังไงบ้างกับพี่ตู่อีกแล้ว
อ่า ก็รู้สึกว่าพี่ตู่แบบสอนหนูได้ดีมากๆแล้วพี่เขาก็แบบให้ tips and tricks หรือว่าทำให้หนูรู้สึกแบบสบายใจเวลาร้องเพลงมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า perform แล้วแบบสนุกมากๆค่ะ วันนี้ก็สนุกมากหนูเต้นแบบยับเลยค่ะ
จริงๆมีงานคู่กับ
ยังมีแอบตื่นเต้นไหมฮะยังมีแอบตื่นเต้นไหมตอนอยู่เวที
ค่ะ โอ้ยหนูตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหนูคิดว่าแบบการตื่นเต้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันก็แปลว่าเราแบบ เราจะใส่เต็มตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ ถามถึงข่าวเมาส์นะคะเขาบอกว่าเราฮอตมากค่ะโควิดฆ่าไม่ตาย
หนูไม่ฮอต ค่ะ
ก็เอาโควิดฆ่าไม่ตาย
โอ้ขอบคุณค่ะ หนูไม่ได้ฮอตขนาดนั้น
พรีเซนเตอร์15ตัวยังไงคะ
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณในทุกๆแบรนด์มากๆค่ะ ที่เห็นศักยภาพของหนูแล้วก็เห็นแบบความพยายามของหนูก็ฝากหนูด้วยค่ะ แล้วก็ฝากอุดหนุนแบรนด์ที่หนูเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ
จริงๆมีเยอะกว่านั้นใช่ไหมคะเยอะกว่า
เอา
ค่ะ
15ใช่ไหมแต่ต้อง
โอ้ยหนูไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เออ เออคิวมันไม่ได้หรือเปล่าคะหรือยังไง
ค่ะ
คิวมันไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อ ก็เหมือนอีกแป๊บหนึ่งหนูจะต้องกลับไปทำเพลงด้วยค่ะใช่
ยังรับได้อีกไหมคะยังรับอีกไหม
อ๋อได้ค่ะ มาเลยค่ะ
ยังมีส่วนไหนที่ยังรับได้อีกคะส่วนไหนที่ยังรับได้อีก
ได้เหลือเยอะอยู่ค่ะ โทรมาหาหนูได้เลยค่ะ
เขาบอกกันว่าบริษัทรับเงินเป็นร้อยล้านยังไงคะ
อ๋อไม่หนูไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าค่ะ หนูแบบเข้าที่ค่ายเลยค่ะ <laughs> ก็ฝากแบบหนูก็ดูแค่เรื่องว่าแบบตัวเองperform เป็นยังไงมากกว่าหนูไม่ได้สนใจว่าแบบหนูจะทำได้เท่าไหร่หรือว่าหนูไม่ได้ดูเรื่องนั้นแบบเป็นสิ่งแบบ priority ของหนูแต่ว่าหนูดูว่าเออหนูอยากทำให้ทุกงานที่หนูทำมันออกมาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วให้คนได้เห็นว่าหนูแบบพยายามมากๆค่ะ
รู้สึกที่เราฮอตไม่ตกคะ
ขอบคุณพี่ๆOnly แล้วก็พี่ๆทุกคนที่คอย support หนูค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากๆแบบถึงแม้ว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่หนูแบบไม่ได้ปล่อยเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีพี่ๆคอย support หนูก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอดูผลงานหนูในอนาคตด้วย
ตอนนี้ทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนอินเตอร์ก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันด้วยอย่าเราเออ คิดถึงไหมคะ
คิดถึงมากค่ะงานนี้ก็อุ๊ยงานนี้ก็เป็นงานแรกที่หนูได้เจอพี่ๆ Only แบบหลังจากนานมากๆ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ อยากเจอบ่อยๆมากค่ะ
อย่างงานต่างประเทศงานอินเตอร์อย่างนี้จะมีโอกาสได้ไปหาพวกแฟนๆไหมคะหรือยังไง
หวังว่าค่ะ ตอนนี้ก็หนูก็ดูเรื่องส ถานการณ์อยู่ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะช่วงปีหน้า
ปีหน้า
จะได้ฟัง
แสดงว่าจะมีข่าวดีร่วมงานกับเกาหลีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องกลับไปเร็วๆนี้ค่ะ ก็หวังว่า จะออกมาดีแล้วก็ทุกคนจะตื่นเต้นแล้วก็ฝากรอหนูด้วยค่ะ
ค่ะอย่างเรื่องเรียนเองนี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เรายังเรียนออนไลน์อยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็ของหนูเป็นเรียนออนไลน์ทั้งหมด 4 ปีเลยค่ะ
โอ้4 ปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูเลือกว่าหนูอยากแบบโฟกัสเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วย หนูก็เลยเลือกที่จะเรียนออนไลน์ทั้ง 4ปี
อ่ะเห็นบอกว่าเวลาต่างกันด้วย
เรามีปัญหาเรื่องเวลาไหมลูก
หนูเป็นคนนอนดึกอยู่แล้วอะค่ะ หนูเลยไม่ได้แบบรู้สึกว่าหนักมากขนาดนั้น แต่ว่าอาจจะหนักในวันที่ต้องทำงานเช้าค่ะ แบบ
มีท้อไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูชอบแบบในสิ่งที่ตัวเองเรียนมากๆ แล้วก็หนูแบบ enjoy กับการทำงานนะคะ หนูรู้สึกว่ามันอาจจะมีวันที่เหนื่อย แต่ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ มันก็ fulfill หนู แล้วก็ทำให้หนูรู้สึกแบบ
มีนอยไหมคะแทนที่
เวลาเรียนมันกี่โมงถึงกี่โมง
อ๋อ เวลาเรียนหนู บางวันน่าจะเป็นช่วงตี 1ถึงตี 5อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นช่วงนั้นค่ะที่หนูเรียนค่ะ
ก็เหมือนกับว่ากลางวันทำงานกลางคืนเรียน
ใช่ค่ะกลางวันทำงานกลางคืนเรียนค่ะ
ไหวใช่ไหมลูก
หนูนอนตอนไหนลูก
หนูนอนแบบเก็บเกี่ยวแบบเวลา
นอนพอใช่ไหม
แบบสะสมแต้ม
<laughs> ไม่พอ
คือเรียกว่าว่างปุ๊บนอนปั๊บ
<laughs> ใช่ค่ะ คือหนูแบบณตอนนี้หนูรู้สึกว่า โอ้ เพลงแบบว่า
เออ
แต่มันจะไม่ทำให้เสียสุขภาพ
<laughs> ใช่ค่ะไม่เสียสุขภาพค่ะหนู ดูแลตัวเองค่อนข้างโอเคได้อยู่
แอลลี่มีนอยไหมกับการที่แบบแทนที่เราจะได้เจอเพื่อนๆอย่างต่างชาติอย่างเงี้ยแต่กลับไม่ได้เจอเลยต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
จริงๆ หนูรู้สึกว่าแบบหนูก็มีเพื่อนๆหนูมีเพื่อนๆที่แบบนัดเจอกันบ่อยอะค่ะ
เออ
ก็ แบบหนูก็จะมีแก๊งที่แบบเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วหนูเลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยนอยหรือว่าเสียดายอะไรค่ะเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าเออหนูได้ทำงานด้านนี้ด้วยที่หนูชอบมากๆแล้วก็ได้เรียนด้วยค่ะแล้วก็ได้เจอเพื่อนด้วยค่ะ
เรียนไปได้ปีหนึ่ง
อ๋อเพิ่งเรียนได้เทอมเดียวค่ะใช่ 3 เดือน
เรียกว่าต้องสู้กันต่อไป
กี่ปีคะลูก
4 ปี <laughs> หนูต้องสู้ต่ออีก4 ปีแต่ว่าหนูไหวค่ะหนูไหวมากๆค่ะ
ทุกวันนี้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
กี่นาที
กิน <laughs> หนูนอนพอนะคะแบบบางทีมันก็ไม่มีวันว่างของหนูค่ะหนูก็จะนอนแบบ12 ชั่วโมงไปเลยค่ะแต่ว่าในวันที่อาจจะมีงานเยอะนิดนึงก็แบบ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงหนูก็ชิลแล้วค่ะ
ก็ยังไหวอยู่
ไหวค่ะอุ้ยเพลงพี่เต้นแบบพี่เขาเต้นมันมากอ่ะ
โอ้
เคียงข้างกับพี่เขาลูก
อ่าโอเคค่ะโอเคค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มาก
แอลลี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เจอกัน
อ่ะ